นะคะอ่า สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราจะมานะคะทำความ สะอาดหน้านะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์นะคะ cleansing cleanser นะคะ MiKlA cleanser ของเรานะคะ ตัวนี้นำเข้าจากอเมริกาเลยทีเดียวนะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ อันนี้สามารถนะคะ นวดขัดหน้านะเราทำความสะอาดหน้าได้อย่างหมดจดนะคะ เฉพาะนะ เพราะว่าไม่มีสารเคมีหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าส่วนผสมจากธรรมชาตินะจากผลอาร์ติกนะคะ Arctic cranberry นั่นเองนะคะ ใช้ได้แม้ผิวที่บอบบางนะคะ หรือผิวที่แพ้ง่ายนั่นเองใช้ได้นะโดยที่ไม่ระคายเคืองผิวหรือก็ไม่ทำให้นะคะ น้ำหล่อเลี้ยงใต้ผิวหนังใต้ผิวเรานี่สูญเสียนะคะตัวเนี้ย เห็นไหม จะเกะกะไหม เดี๋ยวเท่านี้ ใช้เพียงนิดเดียวนะคะนิดเดียวเองนะคะ หน้าเราก็นิ่ม ใช้เพียงนิดเดียว ตัวนี้จะไม่มีฟองนะคะตัวนี้ไม่มีฟองนะคะ จะช่วยทำความสะอาดหน้าได้อย่างล้ำลึกเลยนะคะ ตัวนี้ โอ้เดี๋ยว รู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะมันจะนิ่มมากนะคะนิ่มมาก รู้สึกนิ่มไหมน้องปันนิ่มนะ นิ่มนิ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่สัมผัสจริงๆนะนิ่มจริงๆ มันจะมีเม็ดนะคะเม็ดสครับนะคะเม็ดสครับมันจะกลมกลิ้งไปกับ กับมือเรานะคะเวลาเราทำความสะอาดหน้ามันจะไม่ไปบาดหน้านะคะไม่ไปบาดหน้า นะคะ มันจะกลิ้งไปเรื่อยๆกับมือเรานะคะทำความสะอาดหน้าได้อย่างล้ำลึก ใช้นิดเดียวจริงๆนะคะ อันนี้น่าจะได้เป็นร้อยหน้า <laughs> เดือนทั้งเดือนคงไม่หมดนะร้อยหน้าได้แน่นอนอะ ใส่อย่างนี้น้อยมาก ทำความสะอาดไปได้นะถึงสองสามนาทีได้นะ มันจะไม่บาดหน้า เยอะ แต่จริงๆเนี่ยทานี่ก็จบแล้วแทบจะไม่ได้นวดเลยเนี่ยหน้าสวย มันก็ไล่สเต็ปให้มันถูกนะ เดี๋ยววันหลังแต่งชุดไทยเลย <laughs> ใช้ตัวนี้นวดได้นะคะ เอ่อเขาเรียกว่า MiKlA ครีมนะคะสูตรเข้มข้นนะคะ สูตรเข้มข้นทำให้แบบว่า เขาเรียกว่าหน้าที่หย่อนคล้อยนี่สามารถแบบกระชับโดยไม่ต้องผ่านโบท็อกซ์เลยตัวนี้นะคะ อันนี้นวดให้น้องค่ะ